HomeAround คลิปนี้ใหม่พามาสัมผัสคอนโดพร้อมอยู่วิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาและสะพานภูมิพลแห่งแรกบนทำเลสุขสวัสดิ์ที่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และทางด่วนเดินทางสะดวกค่ะ เชื่อมต่อสาทรสีลมหรือว่าไอคอนสยามใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ Say hi ค่ะทุกคนกลับมาเจอกับใหม่นะคะ ในคลิปรีวิวบ้านและคอนโดดีๆใน Home Around จาก Home Buyer ค่ะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะใหม่อยู่ที่จุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ และถ้ามองออกไปอ่ะเราจะเห็นโค้งน้ำบางกระเจ้ารวมถึงสะพานภูมิพลนะคะ มองได้ไม่เบื่อเลยมองได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เพราะนี่นะคะคือจุดชมวิวที่เป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งของพื้นที่ส่วนกลางในโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์ค่ะเป็นคอนโดมิเนียม high-rise สูง สามสิบแปด ชั้นแห่งแรกบนทำเลสุขสวัสดิ์นะคะ จากบริษัท ดับเบิลยู แอนด์ ดับเบิลยู Property and Development จำกัดนั่นเองค่ะ คอนโดมิเนียมนี้นะคะ เขาพัฒนามาในคอนเซปต์ A New Mix Lifestyle Condominium สะท้อนตัวตนลงตัวทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ ที่โครงการพัฒนาบนที่ดินนะคะ สอง ไร่กว่าๆค่ะ เป็นคอนโด high-rise สูง สามสิบแปด ชั้นจำนวน หนึ่ง อาคาร มีห้องพักอาศัยทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบ ยูนิต แบ่งห้องพักเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ยูนิต แล้วก็ร้านค้าอีก สอง ยูนิตค่ะ แบบห้องที่คอนโดเนี่ยเขามีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่แบบห้องแรกก็คือ XCAPE Studio ค่ะ แบบที่ สอง ชื่อว่า Simplex One Bed ค่ะ แบบที่ สาม ก็คือ Mix One Bed Plus ค่ะ แบบที่ สี่ Exclusive Two Bed และแบบสุดท้ายก็คือ Extra Loft One Bed ค่ะ ซึ่งจะเป็นห้องเพดานสูงพิเศษได้ความสูงถึง สี่จุดเก้าห้า เมตรค่ะ สำหรับพื้นที่ใช้สอยที่นี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ ตารางเมตร ไปจนถึง ห้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด ตารางเมตร เรียกว่ารองรับทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะ ภายในของโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์นะคะที่นี่นะคะ ส่วนที่ใหม่เข้ามาตรงนี้เขาจะมีประตูอัตโนมัติในการเปิดปิดเข้าออกนั่นเองนะคะ พื้นที่ด้านล่างนี้ค่ะจะเป็นล็อบบี้เอาไว้เป็นที่นั่งพักผ่อนพักคอยเวลาที่มีแขกมานะคะ หรือว่าถ้าเราจะทำงานก็ได้เนาะส่วนการเข้าออกที่นี่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความปลอดภัยภายในโครงการนะคะ ต้องบอกว่าส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facility ส่วนกลางรวมถึงพื้นที่นะคะที่จะเข้าไปสู่โซนที่เป็นห้องพักของลูกบ้านในโครงการนี้ค่ะ ที่นี่เขาจะมีระบบรักษาความปลอดภัยในการเข้าออกเขาจะใช้ Face Scan นะคะ มีใช้คีย์การ์ดแล้วก็สแกนลายนิ้วมือ ส่วนลิฟต์อะค่ะ เขาจะเป็นลิฟต์แบบล็อกชั้นค่ะ และที่เห็นวิวสวยๆแบบนี้นะคะ นี่คือวิวที่มองจากห้อง Extra Loft One Bed นั่นเองค่ะ หมายจะพาทุกคนมาดูห้องห้องนี้แล้วค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ข้อดีเลยก็คือเราจะได้มองเห็นวิวค่ะ วิวที่เห็นก็จะเป็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็สะพานภูมิพลนั่นเองนะคะ ตื่นเช้ามาก็ได้เห็นอีก feeling หนึ่งตอนเย็นตอนกลางคืนก็ได้เห็นอีก feeling หนึ่งนั่นเองนะคะ ห้องนี้นอกจากจะได้วิวดีแล้วอยากให้ทุกคนดูความสูงโปร่งของห้องต่อเลยนะคะ เพราะว่าเขาให้ floor to ceiling สูงถึง สี่จุดเก้าห้า เมตรกันไปเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยของ Extra Loft One Bed จะอยู่ที่ สามสิบจุดห้า ตารางเมตรนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูของจริงอะหลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ย ขนาดห้องอะทำไมมันใหญ่กว่าพื้นที่ใช้สอยที่ให้ไว้ ต้องบอกว่าโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์นะคะ ที่เนี่ยเวลาเขาคิดพื้นที่ใช้สอยของห้องนี้เขาจะคิดแค่เฉพาะบริเวณชั้นล่างเท่านั้นค่ะ ส่วนชั้นบนเขาจะตีให้เป็นส่วนของเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งข้อดีก็จะได้กับเราซึ่งเป็นผู้อยู่อาศัยนั่นเองนะคะ โดยที่เรานะคะก็จะเสียค่าส่วนกลางแค่เฉพาะข้างล่าง และพื้นที่ใช้สอย สามสิบจุดห้า ตารางเมตรเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นขนาดที่ไปอยู่บนโฉนดของเรานั่นเองนะคะสำหรับห้องนี้ใหม่จะพามาดูตั้งแต่จุดแรกเปิดประตูเข้ามากันเลยค่ะ โซนแรกค่ะที่เปิดประตูห้องเข้ามาเจอนะคะ ก็จะเป็นโซนของพื้นที่ครัวนั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาดีไซน์ออกแบบมาให้สามารถใช้งานพื้นที่ครัวได้จริง แล้วก็ไม่มีกลิ่นไปรบกวนโซนด้านในนะคะ ประตูที่ให้เนี่ยเป็นประตูกระจกสไลด์นะคะ เปิดได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ห้องที่นี่นะคะเขาจะขายแบบ fully fitted นั่นเองนะคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ เป็นของ Chic Republic ค่ะ ที่เขาทำมาให้โดยเฉพาะเลยนะคะ ของโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์นั่นเองค่ะ ถ้าอยากจะรู้ว่าชิ้นไหนเนี่ยที่เขาให้มาบ้างเขาจะมีสติกเกอร์ค่ะ แปะไว้ให้อย่างตรงนี้เคาน์เตอร์ครัวทั้งสองฝั่งนะคะ รวมถึงตู้แขวน แล้วก็ชั้นที่เก็บของตรงนี้ได้แบบนี้ไปหมดเลยนะคะ เพิ่มเติมพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างตู้เย็นแล้วก็ไมโครเวฟนั่นเองค่ะ มาดูโซนด้านในกันค่ะ ห้องตัวอย่างที่นี่เขาจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเอาไว้ได้สวยแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ โซนตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของ living area นั่นเองค่ะ วางโซฟาตัวใหญ่ๆ แบบในห้องตัวอย่างขนาดกำลังดีเลยค่ะ จะเพิ่มนะคะ coffee table หรือว่าใส่เก้าอี้สตูอีกสักหนึ่งหมายว่าลงตัวนะคะ ระยะสายตาดูทีวีตรงนี้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ นิ้วขึ้นไปก็สวยเลยค่ะ ชั้นวางทีวีนะคะ จาก Chic Republic โครงการให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมกันค่ะ พื้นที่บริเวณตรงใต้บันไดเนี่ยอยากให้ดูก่อนว่าจริงๆอ่ะมันจะมีพื้นที่โปร่งๆอยู่นะคะ เราสามารถที่จะบิ้วนะคะ หรือว่าหาชั้นไว้เก็บของเป็นมุมโต๊ะทำงานตรงนี้ก็ได้นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ อันนี้คือเป็นจุดไฮไลท์ที่ใหม่เปิดห้องมาให้ทุกคนดูเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งเลยที่เราสามารถจะชมวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาได้แบบสวยแบบสุดลูกหูลูกตามากๆ วาง daybed นะคะ แบบในห้องตัวอย่างกำลังดี หรืออาจจะเป็นมุมทำงาน วางโต๊ะกินข้าวอย่างนี้ได้เลยค่ะ ห้องนี้บรรยากาศดีจริงๆ เราจะเปลี่ยนให้แบบเป็นพื้นที่แบบไว้ดินเนอร์กับคนรักของเราไหมว่าก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ โซน living อะค่ะ ก็จะมีระเบียงให้นะคะ ที่นี่เขาดีไซน์ออกแบบระเบียงให้มีขนาดใหญ่นะคะ วางเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าได้เลยค่ะ พื้นนะคะด้านในค่ะจะเป็นพื้น เอส พี ซี นะคะ ลายไม้สวยงามมากๆ ผิวสัมผัสเวลาเดินนี่คือสบายเท้าเลยค่ะ แล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ทนต่อรอยขีดข่วน ไม่บวมน้ำนะคะ ไม่ชื้น แล้วก็ปลวกไม่ขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับฟังก์ชันของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำที่นี่เนี่ยเขาแยกระหว่างโซนแห้งโซนเปียกเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะใส่ฉากกั้นก็สามารถใส่ได้นะคะ ที่เนี่ยเขาจะเบิ้ลผนังนะคะ ออกมาทำช่องไว้สำหรับใส่แบบพวกอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ในห้องน้ำนะคะ หรือว่าจะไว้วางพวกแปรงสีฟันต่างๆก็ได้เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็มีพัดลมนะคะ ที่จะเปิดระบายอากาศลดความอับชื้น แล้วก็ระบายเรื่องของกลิ่นในห้องน้ำได้ดีอีกด้วยค่ะ มาดูชั้นลอยของ Extra Loft One Bed กันนะคะ ชั้นลอยเนี้ยก็คือจะเป็นชั้นที่เราไว้สำหรับพักผ่อนนั่นเองนะคะ ที่เห็นเนี่ยตรงนี้เขาจะมีฐานเตียงนะคะของ Chic Republic นะคะ ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็ดีไซน์ออกแบบมาได้สวยงามมาก ขนาดฟูกนะคะ เราต้องเพิ่มเติมเอาเองนะ ฟูกนี้จะประมาณ ห้า ฟุตด้วยกัน ถ้าชอบความหนาความแข็งของฟูกก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนที่เป็น walk-in closet รวมถึงโต๊ะเครื่องแป้งนะคะก็มาพร้อมเรียบร้อยแล้วบิวมาสวยงามนั่นเองนะคะ ความปลอดภัยในห้องนี้นะคะ อย่างหนึ่งที่ทางโครงการเนี่ยเขาให้ก็จะเป็นเรื่องของสัญญาณที่จะคอยตรวจจับเรื่องของควันแล้วก็ความร้อนอย่าง smoke and heat detector นะคะ นี่ก็คือติดตั้งเอาไว้ให้แล้วนะคะ ภายในตัวห้อง แล้วก็มีเครื่องปรับอากาศให้ด้วยค่ะ พื้นที่ walk-in closet ค่ะ เขาบิวตู้เสื้อผ้าไว้ให้สวยงามเลยนะคะ เป็นลักษณะตู้เป็นรูปตัว L แบบนี้ เพราะสวยงามพร้อมใช้งานนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆ แล้วก็ตรงนี้มีกระจกไว้ดูความเรียบร้อยแบบเต็มตัวด้วยค่ะ นี่ บอกเลยนะคะว่าถ้าเรานอนตื่นมาในตอนเช้านะคะ บริเวณนี้มองเห็นวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาคือมีความสุขมากๆเลยค่ะ ถือว่าเป็นโครงการหนึ่งเลยนะคะ ที่เราจะซื้อไว้เพื่ออยู่เองก็ดี หรือว่าซื้อไว้เพื่อการลงทุนก็คุ้มค่ามากๆนะคะ ลากกระเป๋าเราก็เข้ามาอยู่ได้เลยนั่นเองนะคะ และโครงการนี้เนี่ยก็ยังเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราเดินทางได้สะดวกมากๆด้วยนะคะ เพราะว่าตัวทำเลของโครงการค่ะ อยู่ติดถนนสุขสวัสดิ์เลยค่ะ เดินทางสะดวกมากๆ แล้วก็ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้สถานีพระประแดงเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น ที่สำคัญนะคะ ยังเชื่อมต่อพระรามสาม สาทร แล้วก็บางนาได้ง่าย อยู่ที่โครงการค่ะ ถือว่าเดินทางเข้าใจกลางเมืองได้สะดวก เพราะว่าอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วน สอง สายด้วยกัน อย่างทางด่วนเฉลิมมหานครด่านสุขสวัสดิ์ และทางด่วนถนนกาญจนาภิเษกด้านใต้บางพลีบางขุนเทียนด่านบางครุค่ะ ทำให้การเดินทางเชื่อมต่อเข้าใจกลางเมืองกรุงเทพเนี่ยคือเดินทางสะดวกมากจริงๆนะคะหรือจะใช้สะพานภูมิพล หนึ่งสอง เพื่อเชื่อมต่อเข้าโซน ซี บี ดี อย่างพระรามสาม สาทร แล้วก็สีลม อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางในการเดินทางที่สะดวกมากๆนะคะ ไหมบอกเลยนะว่ายิ่งใครทำงานในโซนพระรามสอง สมุทรปราการ แล้วก็โซนพระรามสาม สาทรมาอยู่ที่โครงการนี้คือเหมาะมากๆค่ะ เพราะว่าตัวโครงการถือว่าอยู่ในทำเลที่อยู่ใกล้ทั้งเมือง แล้วก็เดินทางไปทำงานได้สะดวกเหมือนกันค่ะ ในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ค่ะ ถ้าสร้างเสร็จแล้วจะเปิดให้ใช้บริการ ยิ่งจะทำให้การเดินทางในย่านนี้เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกนะคะ ตามแผนแล้วรถไฟฟ้าจะเปิดให้ใช้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนรอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตแบบเรียกว่าครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆที่อยู่ในรัศมีการเดินทางเข้าถึงง่าย แล้วก็มีให้เลือกทั้งถนนพระรามสอง แล้วก็ถนนพระรามสามด้วยค่ะ สำหรับสถาบันการศึกษาดังๆในย่านนี้ก็มีให้เลือกหลายแห่งนะคะ ตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย สุดท้ายคือโรงพยาบาลค่ะ เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานอย่างโรงพยาบาลบางปะกอกสาม และโรงพยาบาลเปาโลพระประแดง ก็อยู่ใกล้ๆกับโครงการนี้เองค่ะ ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะของโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์นอกจากจะเป็นเรื่องของห้องแล้วต้องยกให้กับพื้นที่ส่วนกลางเลยค่ะเพราะเขาให้พื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่แบบจัดเต็มถึงสี่ชั้นด้วยกันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมไว้รองรับมากกว่าสิบเก้ารายการเลยค่ะนอกจากนี้ก็ยังจะมีจุดชมวิวที่เราสามารถชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะคะได้แบบสามร้อยหกสิบองศาถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่จริงๆค่ะสำหรับพื้นที่ส่วนกลางที่เนี่ยเขามีสี่ชั้นด้วยกันไหมขอเริ่มกันที่ชั้นแรกนะคะที่ไหมนั่งอยู่ตรงนี้ละค่ะคือชั้นสามสิบแปดค่ะชั้นนี้ค่ะเราสามารถที่จะชมวิวโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็จุดชมวิวบางกระเจ้าที่สวยที่สุดนะคะเอาเป็นว่าเราจะขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถขึ้นมาได้แล้วแต่ละช่วงเวลาก็มีความสวยที่แตกต่างกันมีจุดนั่งพักผ่อนแบบนี้พร้อมกับบรรยากาศร่มรื่นด้วยค่ะ และนี่คือชั้นสามสิบเจ็ดค่ะจะเป็นชั้นที่มีทั้งสวนลอยฟ้าไต่ระดับนะคะแล้วก็สระว่ายน้ำรวมถึงฟิตเนสค่ะขอเริ่มกันที่สระว่ายน้ำก่อนเลยนะคะที่เนี่ยเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาว ยี่สิบห้า เมตรแบบ lap pool ค่ะมีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่นะคะมีจากุชี่ด้วยค่ะจากสระว่ายน้ำนี้ถ้าเรามองออกไปนะคะบริเวณตรงนู้นเนี่ยเราก็จะเห็นสวนลอยฟ้าไต่ระดับนั่นเองค่ะและที่ชั้นสามสิบเจ็ดนี้นะคะก็ยังจะมีสกายเลาส์แล้วก็ห้องนั่งเล่นระฟ้าด้วยรวมถึงฟิตเนสค่ะใครที่ชอบออกกำลังกายจะ cardio หรือว่า weight training ได้เลยอุปกรณ์นะคะเครื่องออกกำลังกายของเขาอ่ะจะให้เป็นของ Technogym ค่ะซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำนะคะจากประเทศอิตาลีเลยเวลาที่เราออกกำลังกายไปเราก็สามารถที่จะเช็ควิวนะคะทั้งวิวแม่น้ำแล้วก็วิวของสระว่ายน้ำไปในตัวค่ะ ส่วนที่ชั้น แปด ค่ะ ก็จะเป็นสวนพักผ่อนนะคะทำให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ ที่ชั้นนี้เขาจะมี สอง โซนด้วยกันค่ะ โซนสุดท้ายนะคะจะอยู่ที่ชั้น G นั่นเองค่ะ จะเป็นพื้นที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ โซนนี้จะมีล็อบบี้ขนาดใหญ่ มีโซน Co-working Space ในบรรยากาศที่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมี Sim Terrace ค่ะ มี Secret Lounge Signature Lounge นะคะ รวมถึง Expert Meeting Space แล้วก็มี Flexi Backyard เป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ที่ชั้น G ยังมี Sim Life Sim Studio Sim Theater ที่เป็นห้องสตูดิโอถ่ายภาพหรือว่าวิดีโอ รวมถึงห้องดูหนัง ห้องคาราโอเกะที่ฟังก์ชันครบค่ะ พร้อมทั้งมีจุดบริการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้อีกด้วยค่ะ ที่เห็นพื้นที่ส่วนกลางให้เยอะๆแบบนี้นะคะ ค่าส่วนกลางเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนเท่านั้นค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ หลายคนคงอยากจะรู้ราคาของโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์กันแล้วเนาะสำหรับราคาเริ่มต้นของโครงการค่ะ อยู่เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนแบบห้องนะคะที่ใหม่พาไปดู Extra Loft One Bed นะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามสิบจุดห้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางโครงการเขาก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นโครงการที่ขายแบบ fully fitted ด้วย ใครที่สนใจก็สามารถแวะมาเยี่ยมชมโครงการสำนักงานขายกันได้นะคะ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้ราคาต่อตารางเมตรถ้าถามใหม่นะ ราคาไม่แรงนะคะ ก็เหมาะมากๆเลยใครที่จะซื้อไว้เพื่อพักอาศัยหรือว่าจะซื้อไว้ลงทุนในการเก็งกำไรหรือว่าปล่อยเช่าก็ลองไปคำนวณกันดูนะคะ และวันนี้ค่ะภารกิจ Home Around ของเรานะคะ ไหนๆก็อยู่ในทำเลนี้แล้วนะคะ วันนี้ใหม่จะพาไปทานข้าวร้านร้านหนึ่งค่ะ อายุเก่าแก่มานานแล้วเปิดมานานมากแล้ว บรรยากาศดีอาหารก็อร่อยจากโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์ไปแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ และนี่แหละค่ะร้านที่ใหม่พาทุกคนมาเช็คอินวันนี้ก็คือร้านระเบียงริมน้ำนั่นเองนะคะ เป็นร้านบรรยากาศดีมากตำนานความอร่อยของร้านนี้คือ สามสิบแปด ปีแล้วค่ะ เห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเลยกับเมนูอาหารไทยของเขาที่วัตถุดิบคือสดมากๆ และให้จานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ เมนูที่มาที่นี่นะคะ recommend เลยว่าอยากจะให้สั่งกันเริ่มกันที่เนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่ก่อนเลยค่ะ ที่นี่เป็นปูก้อนชิ้นใหญ่เสิร์ฟมาแบบจานโตนะคะ แค่ดูเครื่องผงกะหรี่ของเขาก็คือนัวมากๆแล้วอะค่ะทุกคน ถัดมานะคะก็จะเป็นแกงคั่วหอยขมใบชะพูค่ะ เขาก็จะมีสองไซส์เนาะเล็กกับใหญ่นะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยเมนูปลาที่นี่เพราะว่าปลาเขาสดมากต้องเป็นปลากระพงนะคะ วันนี้ใหม่เลือกเป็นปลากระพงลุยสวนค่ะ ที่เลือกเพราะว่าแบบถ้าเวลาพาแบบครอบครัวมาหลังจากดูโครงการเสร็จแล้วเนาะเนี่ยค่ะ เครื่องต่างๆนะใครชอบกินพวก feel สมุนไพรคือแบบให้เยอะมากแล้วปลาก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ จริงๆทอดน้ำปลาก็มีแต่วันนี้อยากกินแบบเครื่อง แล้วก็กุ้งค่ะ กุ้งทอดซอสมะขามค่ะ ก็จะแบบจานหนึ่งประมาณ สี่ถึงห้า ตัว ดีมาก น่าทานมากที่นี่วัตถุดิบเขาสดนะคะ แล้วก็แบบตำนานความอร่อยยาวนานมากเลยอะชิมเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันที่เนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่นั่นเองนะคะ อืม ชอบอะเป็นร้านหนึ่งเลยที่อยากให้ทุกคนมาเพราะว่าวิวดีมากๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะแบบใครที่หาร้านอาหารทานกับครอบครัว มาดินเนอร์กับคนรัก อยากได้ร้านอาหารไทย ยิ่งโดยเฉพาะช่วงเทศกาลแบบเขาดาวอย่างเงี้ย จองล่วงหน้าเลยค่ะ เพราะว่าร้านระเบียงริมน้ำนะคะ ร้านนี้เราสามารถที่จะมองเห็นแบบ พลุได้เลยแล้วดีมาก เข้มข้น ซึ่งร้านนะคะหาไม่ยากนะคะ แนะนำว่าให้เปิด Google Map ได้เลย เพราะว่าเขาปักหมุดไว้ให้แล้ว ตัวร้าน ระเบียงริมน้ำนะคะจะอยู่ใต้สะพานภูมิพลนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นทั้งสะพานเห็นทั้งวิวแม่น้ำเจ้าพระยาบรรยากาศดีมากๆ แล้วไม่ร้อนด้วยเขามีทั้งโซน indoor ที่ใหม่นั่งอยู่แล้วก็โซน outdoor ถ้ามาตอนเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเป็น outdoor ไปเลย อยากให้ได้กลิ่นมากกลิ่นอาหารที่นี่หอมมากนะคะ ที่จอดรถด้านหน้ามีนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะมาเยี่ยมชมโครงการเสร็จแล้วก็แวะมาหาของกินอร่อยๆได้เลยร้านนี้ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนค่ะ อืม และทั้งหมดนี้ค่ะ คือภาพรวมของโครงการซิมพระรามสามสุขสวัสดิ์นะคะ เป็นคอนโดมิเนียม high-rise ที่สูง สามสิบแปด ชั้นด้วยกันนะคะ แห่งแรกบนทำเลสุขสวัสดิ์เลยค่ะ กับแบบห้องที่มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ถ้าเราชอบห้องที่สามารถจะมองเห็นแบบ City View ก็ได้ หรือจะเป็นห้องที่มองเห็นแบบ River View เราก็เลือกได้เลยค่ะ ส่วน Extra Loft One Bed ที่ใหม่พามาดูวันนี้นะคะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากๆนะคะ Floor to Ceiling ค่ะ ก็ให้ไว้สูงถึง สี่จุดเก้าห้า เมตรกันเลย ใครที่ชอบก็สามารถจะเลือกได้ก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของห้องนั่นเองนะคะ แล้วนอกจากนี้ค่ะการเดินทางของเขายังสะดวกมากๆนะคะ อยู่ใกล้กับทางด่วนแล้วก็ในอนาคตค่ะ จะมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้นะคะ สถานีพระประแดงเปิดให้ใช้บริการด้วยเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็ถึงสถานีแล้วทำให้การเดินทางเชื่อมต่อเข้าสู่ย่านต่างๆ แล้วก็ใจกลางเมืองนี่คือเดินทางสะดวกมากๆจริงๆ แล้วส่วนกลางอันนี้ถ้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ส่วนกลางเขาจัดเต็มแบบ สี่ ชั้นเลยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมที่ไว้รองรับมากกว่า สิบเก้า รายการนะคะ และโครงการนี้เนี่ยนะราคาเริ่มต้นก็ดีด้วยนะคะ เพียงแค่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาต่อตารางเมตรอะยังไม่สูงมาก ก็เหมาะไว้สำหรับซื้อเพื่อการอยู่อาศัย หรือจะซื้อไว้สำหรับการลงทุน เก็งกำไรหรือปล่อยเช่าก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าใครที่สนใจค่ะ ก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะสำนักงานขายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นเป็นคอนโดพร้อมอยู่นะคะ แบบ fully fitted เลย ลากกระเป๋าก็เข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ รายละเอียดแปะไว้ให้ที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้นะคะ และถ้าเกิดใครค่ะอยากจะได้คอนโดดีๆ โครงการบ้านดีๆ โปรโมชั่นพิเศษพิเศษก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะคะ ในทุกๆช่องทางของ Home Buyer ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย วันนี้หมดเวลาของ Home Around แล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่โครงการหน้า บ๊ายบาย